ส่งตรงมาจากอิตาลีเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นของชิ้นแรกที่แอมสั่งมาจาก Balenciaga online ค่ะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือของที่แอมได้มาจาก Balenciaga online นะคะ กล่องเขานะคะก็มาในกล่องสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวอักษรนะคะ Balenciaga พร้อมกับโลโก้ของ Adidas นะคะ นี่ค่ะ สินค้าอันนี้คือส่งตรงมาจากประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็เข้ามาที่เมืองไทย แล้วก็มาใช้ขนส่งเคอรี่ค่ะ ส่งมาที่บ้านเรา อันนี้นะคะขอบอกก่อนเลยว่าตอนที่แกะออกมานะคะ ก็คือสิ่งที่ได้มาก็คือตามนี้เลย ไม่ได้มีถุงกระดาษนะคะ ไม่ได้มีถุงช้อปปิ้ง ก็เดาว่าน่าจะโดนแกะที่ศุลกากรของเรานะคะ เพราะว่าสภาพที่มาเนี่ยริบบิ้นก็คือไม่ได้ผูก ก็กองแบบกองๆอย่างนี้เลย เปิดออกมานะคะ เราก็จะเจอคู่มือนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นแบบเป็นการ์ดนะคะ เป็นการ์ดเป็นโน้ตที่เขามีให้เราใส่ข้อความตอนที่เราสั่งซื้อ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นใบเหมือนพวกแบบทั่วไปค่ะ ถ้าเราจะมีการส่ง return เขาก็จะมีรายละเอียดพร้อมกับ กระดาษมาให้ เปิดออกมานะคะ ก็จะเจอถุง ทั้งถุง ก็คือจะมีแบบ เหมือนหน้ากล่องเลยค่ะ มีตัวอักษรแล้วก็มีโลโก้สีขาวแบบนี้ อันนี้ในกล่องเนี่ยเขามีหนุนมาด้วยนะคะ หนุนกั้นระหว่างรองเท้าพร้อมกับซองกันชื้นค่ะ และสำหรับรุ่นที่แอมได้มานะคะ ก็คือรุ่น TripleS ค่ะ นี่ จะบอกว่ารุ่น TripleS เนี่ยนะคะ จริงๆเขามีมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วค่ะ ถือได้ว่าเป็น iconic ของ Balenciaga ทีเดียว เพราะว่า เป็นรุ่นเหมือนแบบเป็นรุ่นที่ขายดี แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ โดยในชื่อนะคะ อย่างที่แอมบอกไปว่าชื่อรุ่นเนี่ยเขาชื่อรุ่นว่า TripleS นะคะ โดย TripleS เนี่ยก็คือ S เนี่ยย่อมาจาก sole นะคะ sole ที่แปลว่าพื้นรองเท้า Triple ก็แปลว่า 3 ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการเอาพื้นรองเท้าเนี่ยมาทำต่อกัน 3 ชั้นด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้น signature ของ TripleS อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะรองเท้าแบบคล้ายๆแบบ Daddy Shoe อะค่ะ ก็คือจะมีลักษณะที่แบบใหญ่ๆ หนาๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีความแบบสูงๆ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยค่ะ TripleS ค่ะ ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือ Balenciaga เนี่ยเขาได้ทำการ collab กับ Adidas นะคะ จะบอกว่าการที่เขาเปิดตัวเนี่ยนะ คือเขาสร้างความเซอร์ไพรส์ให้คนทั่วโลกมากๆเลย เขาเปิดตัวรุ่นนี้นะคะในงาน Spring Summer 2023 นะคะ ก็คือเปิดตัวบนแฟชั่นโชว์งานนั้นเลยค่ะ ซึ่งในงานนะคะ สิ่งที่เขาเปิดตัวเนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ ไม่ใช่มีแค่รองเท้า Triple S คู่นี้ มีทั้งเสื้อผ้านะคะ กางเกง หมวก รวมไปถึงรองเท้าค่ะ ในรุ่นนี้นะคะที่เขาทำออกมาก็มีอยู่ 2 สีด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลย แล้วก็เป็นสีขาวคู่นี้ค่ะ แอมเลือกสีขาวดำคู่นี้มาค่ะ โดยคอลเลกชันนี้นะคะ การจำหน่ายของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือเขาจะวางจำหน่ายสินค้าที่ช็อปในนิวยอร์กนะคะ ที่เขาเปิดตัวที่งานแฟชั่นนั้นไป แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือผ่านช่องทาง online ค่ะ ซึ่งการสั่งซื้อผ่านช่องทาง online เนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลานะคะ ประมาณแบบไม่กี่สัปดาห์เนี้ยเปิดให้จองให้สั่งค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะสนใจหรือว่าอยากจะได้คอลเลกชันที่ Balenciaga collab กับ Adidas นะคะ ก็คือต้องรอติดตามดูนะว่าเขาจะมีการเปิดให้เราแบบ เปิดขายหรือว่าเปิด pre เปิดให้เราสั่งจองอีกเมื่อไหร่ก็ต้องติดตามทางเว็บไซต์ของ Balenciaga ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันค่ะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวเลข 44 เนี่ยก็จะเป็นเบอร์รองเท้าค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะมีส่วนประกอบทั้งที่เป็นหนัง เป็นผ้านะคะ ผ้าตรงนี้ก็จะเป็นรูๆ เพราะว่าจะได้ไว้ระบายอากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังค่ะ แล้วก็เป็นผ้า เชือกรองเท้านะคะ เขามีมาให้แค่ที่ติดมากับรองเท้านะคะ ไม่ได้มีสแปร์มาให้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีที่ดึงมาให้เราด้วย ด้านในบริเวณพื้นรองเท้านะคะ เห็นไหมคะ จะมีโลโก้ของ Balenciaga Adidas นะคะ นี่ เปิดมาด้านนี้นะคะ กดลงมาดูก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้เหมือนกันค่ะ โลโก้ Adidas แล้วก็คำว่า Balenciaga ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปกติรองเท้าทั่วไป เปิดมาด้านในเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะ ว่าไซส์รองเท้านู่นนี่นั่น พร้อมกับคำว่า Balenciaga ค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นรองเท้าอย่างที่แอมบอกไปว่ารุ่นนี้เขาคือ Triple S ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเทา ก็จะมีลาย แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีขาว ลายก็จะต่างกันนะคะ โอเค พอมาถึงชั้นสุดท้ายนะคะ สีดำนี่ค่ะ ตรงนี้หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วแบบ เอ้ยมันอ้าหรือเปล่า หรือว่ามันแบบ มัน defect อะไรหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะคะ คือมันเป็นการดีไซน์ของเขานะคะ ที่มันจะแบบทำให้เหมือนอ้าออกมานิดนึง นี่ เป็นทุกอันเลยค่ะ ทั้ง3ชั้นเลย ด้านหลังตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ ก็จะมีคำว่า Balenciaga เขาเรียกว่าอะไรปักค่ะ น่าจะเป็นการปักเป็นการปักใช่ ปักคำว่า Balenciaga ลงไปที่ตัวหนังค่ะ อันนี้การเดินด้ายของเขานะคะ ถ้าเป็นหนังสีขาวก็เดินด้ายสีขาว หนังสีดำก็จะเดินด้ายสีดำค่ะ อันนี้เลยขาดไม่ได้เป็น signature โลโก้ของ Adidas เลยค่ะ ก็คือเป็นเส้นสีดำ3เส้นคาดกันแบบนี้ค่ะ พอมาดูด้านหลังเนี่ยยิ่งจะเห็นชัดเลยว่าความเป็นชั้นของเขาเห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะแบบนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ ตรงนี้ส่วนที่เป็นยางอะค่ะ ก็จะสแตปเขาเรียกอะไรอะ มีคำว่า Balenciaga อยู่ค่ะ ถัดขึ้นมาด้านบนนิดนึงค่ะ ก็จะมีคำว่า Balenciaga พร้อมกับโลโก้ Adidas ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะมีสายให้เราดึง อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะไม่มีอะไรค่ะ ก็จะเหมือนด้านนู้นเลย ประมาณนี้ค่ะ คร่าวๆ เรามาดูพื้นกันนะคะ ที่พื้นรองเท้านะคะ ก็จะมี ส่วนที่เป็นสีเทากับสีดำนะคะ ก็คือจะเป็นยาง ตรงกลางนะคะ เขาจะมีคำว่า Balenciaga อยู่ ซึ่งตรงนี้เหมือนเขาใช้แผ่นยางอะค่ะ มาแปะ ลงไปที่พื้นรองเท้า เห็นไหมคะว่าสีดำตรงนี้จะมีความเงานิดนึง แต่ว่าตัวอักษรเนี่ยคือจะเป็นสีดำด้านค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น review คร่าวๆนะคะ ที่แอมมา review ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าจริงๆอันนี้แอมไม่ได้ซื้อมาใส่เองค่ะ มันเป็นของพี่ชาย ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่แอมได้มาจาก Balenciaga online ค่ะ นั่นก็คือแก้วนั่นเอง จะบอกว่าการสั่ง Balenciaga online ครั้งนี้เนี่ย คือแอมไม่ได้ถุงเลยอะ แก้วก็ไม่ได้มีถุงกระดาษมาให้นะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาได้กันหรือเปล่านะ พร้อมกับในกล่องแก้วนะคะ เขาก็จะมี เหมือนคู่มือค่ะ เป็นสีเทา Balenciaga แบบนี้ พร้อมกับริบบิ้นนะคะ มีริบบิ้นให้มา แล้วก็จะมี อันนี้จะมีใบเสร็จมาให้ด้วยนะคะ นี่ โอเค นี่ก็เป็นรายละเอียดของการส่ง return พร้อมกับการ์ดค่ะ แก้วใบนี้นะคะ ตอนเปิดตัวเนี่ย เขาเปิดตัวมาที่ราคา 2,900 บาทค่ะ แต่ว่าด้วยความที่แบบ เป็นที่นิยมเนาะ ขายดีแล้วก็ ตลาดมีความต้องการมากเนี่ย <laughs> ราคาณปัจจุบันนะคะ ราคาตอนที่แอมซื้อมาเนี่ย ราคาก็ได้มีการปรับขึ้นแล้วนะคะ อยู่ที่ 3,800 บาทค่ะ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ แก้วนะคะก็จะเป็นแก้วเซรามิกสีขาวนะคะ ซึ่งแก้ว Balenciaga เนี่ยเขาจะมีอยู่2สีด้วยกัน ก็คือสีขาวกับสีดำ อันนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะสกรีนคำว่า Balenciaga นะคะ แล้วก็มี Bangkok จริงๆแล้วเนี่ยเขามีเมืองแบบให้เราเลือกมากมายเลย แต่พอดีแอมก็เลยตัดสินใจเลือก Bangkok มาดีกว่า เพราะว่ามันก็ดูแปลกดีค่ะ ที่ก้นแก้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า made in China แล้วก็จะตรงกลางตัวนี้ค่ะ เหมือนจะมีเป็นแผ่นซิลิโคน คือว่าเวลาวางแล้วเนี่ยอาจจะแบบกันลื่นกันกระแทกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นแผ่นซิลิโคนบางๆนะคะ นี่ สำหรับด้านบนนะคะ ฝาเนี่ยแอมก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาทำมาจากซิลิโคนหรือพลาสติก เพราะว่ามันก็มีส่วนที่ มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีส่วนที่แข็ง นิดนึง เหมือนภายในเนี่ยจะเป็นพลาสติก ถ้าความเข้าใจแอมนะ แต่ด้านนอกเนี่ยเหมือนจะแบบหุ้มด้วยซิลิโคนบางๆค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าแอมมา review นะคะ สินค้าที่แอมได้มาจาก Balenciaga online ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ กับการสั่ง Balenciaga online ของแอมนะคะ จะบอกว่าถ้าใครสนใจนะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้ ซึ่งราคาเนี่ยนั้นอ่ะมันเป็นราคาเงินบาทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องบวกเพิ่มไม่ต้องคิด เพราะว่าเราจะไม่ได้มีการเสียภาษีหรือว่าเสียค่าขนส่งใดๆเลย ราคาก็จะเป็นราคาเน็ตที่เขาโชว์ในเว็บไซต์เลยค่ะสำหรับวันนี้แอมก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าแอมจะมา review มา unbox อะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ